โอเคก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอเค วันนี้พวกเราก็จะมาสร้างบ้านจากสัตว์เพื่อนจะสร้างอะไรนะ นายสร้างแมวใช่ไหม เราจะสร้างไก่
ใช่
เราจะสร้างไก่ ห้ามแอบดูกันนะ อันนี้นายนายนำนำนายนายอยู่ฝั่งไหน ซ้ายหรือขวา ขวาหรือซ้าย เรียกมา ฝั่งไหน โอเคนะ โอเค นายอยู่ฝั่งนั้นนะ
เพื่อน
ทำบ้านได้เลยเพื่อน
โอเคเราจะสร้างแมวนะเพื่อน
ทำบ้านจากสัตว์ ทำบ้านจากสัตว์
No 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 no
ก่อนอื่นก็สร้างขาก่อน ขาสุดพิลึกกึกกือ
เออที่ใครเข้ามาดูคลิปนี้ไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะ
ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม ทุกคน ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อนกับผมสนิทกันมากเลยใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหม สนิทใช่ไหม
แต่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 
น่าจะสนิทแล้วมั้ง
กระปอด
เออ อันนี้จะสร้าง
ก่อนที่จะดูคลิปกดไลค์ก่อนนะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
กดไลค์เสร็จแล้วมาดูคลิปได้เลย
ห้ามแอบดูจนกว่าจะสร้างบ้านเสร็จนะเพื่อน โอเคไหม ตอนนี้ผมก็กำลังสร้างตัวไก่อยู่นะ
เราไม่ได้ยิน
<laughs> ไม่รู้ทำไม
นอนตันตัดตัดตัดตันเต
อาจจะไม่เหมือน Minecraft สักเท่าไหร่นะทุกคน
ยายาดง
เพราะว่ามันเป็นเกมมินิเวิลด์เนาะ น่าจะได้มั้ง ได้มั้ง จิบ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 แป้นไก่ ตกแต่งข้างนอกก็ได้นะเพื่อน โอเคไหม ทุกคนจะแอบดูหน้าเขานะ เพื่อน <laughs> ทำ ทำอะไรเนี่ย เราให้นายสร้างบ้านเพื่อนไม่ใช่วาดรูป <laughs> เราให้นายสร้างบ้านไม่ใช่วาดรูปเพื่อน
สร้างบ้าน
สร้างบ้านเป็นสัตว์ที่นายบอกนะ นายจะบอกเป็นแมวไม่ใช่เหรอ
ฮะ สร้างบ้านแมวเหรอเออได้
เอาก็เองบอกเองว่าจะสร้างเป็นรูป
สร้างบ้านแม
แมวอ่ะ เราเป็นไก่
วบ้าน
เราจะเป็นไก่ ก็นายบอกว่าจะเป็นแมว
สร้างบ้านแมว สร้างบ้านแมวสร้างบ้านแมว
นายบอก ก็เองบอกเองว่าจะเป็นสร้างบ้านแมว
ตอนลง
พวกมันเกิดเต็มเลย
ไอ้หน้าโซโล ใช้มือทางบ้านแป๊บ
ไก่เอ็ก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  อืม ก็สวยมั้ง
ขอเอาสัตว์เลี้ยงออกละกันสัตว์เลี้ยงมากี่กะ
เกะกะใช่ไหม
เอาไป อ๋อ
ก็จะแหลกๆหน่อยก็ขออภัยก่อนละกัน มองยังไงให้เป็นไก่เนี่ย <laughs> ลำบากแล้วลำบาก
ที่ยังไม่หมด
ความลำบากบังเกิด จะสร้างห้องได้หมดไหม นี่ก็พวกเราก็ถึงการสร้างปากไก่ ปากไก่ ปากไก่เป็นยังไงอะทำแบบนี้เหรอ จะแบบนี้เหรอมั้งใช่ไหมทุกคน ถ้าทำบ้านเสร็จแล้วก็ช่วยคอมเมนต์มาแล้วก็รักกันนะว่าของใครสวยกว่ากันนะทุกคน เออเพื่อนไม่ต้องพูด ไม่ต้องพิมพ์เพื่อนนายไม่ต้องลงพิมพ์พิมพ์ก็ได้เพื่อนนายพูดไปเมื่อกี้อะ
โอ้ตาย สร้างไม่เป็นละ ไอ้เพื่อน
เอ๊ะ
เราสร้างไม่เป็น
อุ้ย กดพลาดทุกคนผมกดพลาด ท่านผู้ชมผมกดพลาด แต่ขอเข้าเกมไหม เพื่อนนายก็ต้องเป็นรูปร่างแมวดิแค่รูปร่างแมวหรือหัวไม่ต้องทำตัวก็ได้เพื่อนทำแค่หัวก็ได้มั้ง ใช่ไหม ไม่เพื่อนถ้านายทำสัตว์เสร็จอะนายก็ทำเป็นทำบ้านในตัวมันเลยเพื่อน <laughs> นี่คือไก่ของเรานะทุกคน <laughs> ฮะ เออสร้างค่าได้เลยแล้วแต่ โอเคเดี๋ยวทำทางเป็น เออแล้วแต่แล้วแต่ เกมนี้มีอยู่นะแมวเพื่อนเอาเสือดาวดิ แมวเหมือนกัน อุ้ย ฮะ น่าจะใช่เพื่อนใช่ใช่ใช่ไม่ แล้วเราจะทำทางขึ้นยังไงเนี่ยทุกคนทำไงดีอะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็นอันนี้อันนี้ช่องเรานะไม่ใช่ช่องนายใจเย็นหน่อยเพื่อน ขอความจริงใจหน่อยเพื่อน <laughs> ขอความจริงใจหน่อย อี เพื่อนพวกเราจะทำอันนี้เป็น อี พี แรกก็แล้วกัน อืมแป๊บนึงนะจะอะไรดี เออเอาไฟ เพื่อนเราบอกนะไงว่ากฎก็คือห้ามมาดูบ้านคนอื่นจนกว่าจะสร้างบ้านเสร็จไง เราบอกนายไปแล้ว แล้วนายก็มาดูซะแล้ว เออไม่เป็นไร อันนี้ อี พี แรกก็คงไม่เข้าใจแหละ อันนี้ อี พี แรกก็คงไม่มีใครเข้าใจ เออเข้าใจ เข้าใจคำว่านี่โทรศัพท์ไม่ดี เพื่อนเพื่อนเมียเดี๋ยว จึ๊บ ทุกคนงั้นพวกเราจะตัดไปตอนที่บ้านเพื่อนผมเสร็จก็แล้วกัน จะได้ไม่ต้องกินเวลามาก โอเคก็คุณผู้ชม ผมทำรูปร่างบ้านก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนได้ทำบ้านเสร็จยังอะ เออ โอเคเพื่อน โอเคเราจะไปแล้วกันนะ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้บ้านเพื่อนผมก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนครับผมขอถามหน่อยครับ ถ้าคุณโหวตเพื่อนผมก็ให้กดสองครับ ส่วนถ้าโหวตผมก็กดหนึ่งนะครับทุกคน โอเคงั้นขอไปรีวิวบ้านกันเลยก็แล้วกันนะ เพื่อนงั้นเราขอรีวิวบ้านนายก่อนก็แล้วกัน ไปละ เอ๊ะ ทำอะไร ไม่ใช่ เราบ้านเรา น้อยกว่านายอีกเพื่อน ตอนนี้ก็ถึงเวลาบ้านผมนั่นเองโอ้ยเอ้ย ไม่เห็นหน้าไก่ โอเคทุกคนก็นี่ก็เป็นบ้านไก่โง่หนึ่งหลังนะคะ แล้วก็ขึ้นมาก็มีแค่ห้องครัวกับเตียงนอนหนึ่งเตียงง่ายๆเหมือนเพื่อนผมครับ ส่วนนี้ก็ชั้นดาดฟ้านะครับทุกคน แล้วนี่ก็คือพรมแกะแล้วก็ เตียงนอนข้างบนอีกครับ ถ้าผมเนี่ยผมอยากนอนดูวิว โอเคก็ แค่นี้นะครับทุกคน งั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน ถ้าเพื่อนถ้าพวกคุณชอบบ้านหลังไหนให้กดนะครับ ถ้า หลัง ของผมก็กดหนึ่งนะครับ บ้านเพื่อนผมก็กดสองนะครับ โอเคนะครับทุกคนงั้นก็ฝากแค่นี้นั่นเอง